แจ้งข่าวดีชาวสวนยางนะคะ วันนี้ยางทั้ง 4 ชนิดปรับเพิ่มขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวสวนยางพาราทุกท่านนะคะ ราคากลางยางพาราประจำวันที่ 11 มกราคม 2567 นั่นเองค่ะ มาเริ่มกันที่น้ำยางสดณหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% นะคะ วันนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ 56 บาท 20 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ซึ่งปรับเพิ่มมาจากเมื่อวาน 40 สตางค์เลยนะคะ ต่อมานะคะเป็นยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคากลางวันนี้ 54 บาท 92 สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวาน 27 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ชนิดไม่อัดก้อนนะคะ ราคากลางวันนี้ 57 บาท 35 สตางค์ต่อกิโลกรัม อันนี้ก็ปรับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวาน 9 สตางค์ค่ะ และสุดท้ายเลยก็คือยางก้อนถ้วย DRC 100% ค่ะ ราคากลางวันนี้ 46 บาท 64 สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้นมา 11 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะคะสำหรับยางก้อนถ้วย และยางทั้ง 4 ชนิดนี้นะคะ วันนี้ปรับเพิ่มขึ้นทุกชนิดเลยนะคะ ยังไงก็สำหรับยางท้องถิ่น ราคาขายท้องถิ่น ราคาเท่าไหร่ที่ไหนบ้าง ชนิดไหนบ้าง สามารถแจ้งเข้ามาได้นะคะสำหรับชาวสวนยางทุกท่านค่ะ